สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาดูพี่หนู เปลี่ยนกระถางต้นไม้
ใส่เสื้อตัวเดิมนี่นะแม่เสื้อไม่เคยเปลี่ยนเลย
พูดทำไม อ่ะเริ่มวิธีการยกรากต้นไม้
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
ทำ
โอ้ อันนี้พลาดตอนเริ่มแรกเราไม่ได้ใส่ขุยมะพร้าว สงสัยต้องไปล้างน้ำมันเนี่ย
อันนี้คือการเขี่ยดิน ออกจากราก ใช่ไหม
อืมใช่
ใช่ มันต้องใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อันนี้พลาดเราไม่ได้ใส่ขุยมะพร้าวปกติต้องใช้ขุยมะพร้าวถ้าขุยมะพร้าวมันจะง่าย
หมายถึงว่าตอนปักชำตอนแรกใช่ปะ
ใช่ นี่รีบไปหน่อย ด้วยความไม่รู้
ด้วยความไม่รู้แต่ความจริงต้องใช้ขุยมะพร้าว
ถูกต้อง ขุยมะพร้าวผสม
อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ
ดินปลูก
ดินปลูกต้นไม้
โอ้รากขาดเลยแต่ก็โอเคโอเค พอได้อยู่ เห็นไหม ค่อยค่อยๆเห็นรากแล้ว
ใช้ปลายมีด ใช่ไหม
ใช่ แหลมก็ได้ค่อยๆเขี่ยไปทีหน่อยต้องใจเย็นหรือไม่ก็น้ำมาฉีด
ต้องใจเย็น ถ้าน้ำมาฉีดมันจะเป็นการล้างรากไหม
ฉีดถูกต้อง
มันจะตายไหม
เป็นการ ไม่ตาย เดี๋ยว
เพราะดินไม่ได้ติดรากเลยนะ
ต้น ไม่ตายรากมันอยู่ข้างล่างเต็มเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
อืม ถ้ารากมันขาดนิดหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวมันก็งอกใหม่
อ๋อ อย่าไปคิดแทนมัน
อย่าไปคิดแทนมัน ต้นไม้มันก็มีชีวิต มันก็คิดของมันได้เราอย่าไปคิดแทนมัน มันโตของมันเอง แค่เรา บำรุงใส่ปุ๋ยให้อาหารมัน มันก็โตของมันเองเราอย่าไปคิดแทนมันการปลูกต้นไม้ ก็เหมือนปลูกต้นทั่วไปอะ
พี่หนูอันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ
เฟรมหน้าไต้หวัน
พูดชัดๆเฟลมหน้าไต้หวัน
เฟรมหน้าไต้หวัน
เฟลมหน้าไต้หวัน
เริ่มต้นก็ไปแบ่งขอแบ่งซื้อน้องเข้ามาต้นละ เขาน้องก็ให้ต้นละ100เขาแบ่งมาให้ก็เรามาเลี้ยงดูเล่นๆนะว่าเราจะได้เป็นกลุ่มเล่นๆกันสนุกสนุก นี่ก็เมื่อวันก่อนก็แบ่งน้องก็ไปต้นแหละ น้องข้างห้อง สนุกสนุกกัน เราจะได้มีกิจกรรมทำกัน เอาละครับ น่าจะโอแล้วนั่นน่ะ
โหใจไม่เย็นทำไม่ได้นะเนี่ยนั่งเคลียร์ รากต้นไม้ จริงๆมันก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ต้อง ทำให้เราใจเย็น เป็นตำรวจต้องใจเย็น ไม่ใช่ว่าเอะอะเอะอะก็จะเตะจะตีเขาโอ้ไม่ได้หรอก
ใช้เวลานานไหมสำหรับการ ยกราก
ก็ไม่นานแป๊บ
ครึ่งชั่วโมง
สักครู่นี่เราก็เริ่มต้นแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็ค่อยมายกใหม่ เอาแค่นี้ก่อน เอาเนี่ยมันก็ขึ้นมาหน่อยแล้ว เอาต่อไปเราก็เอาปุ๋ยมะพร้าว ให้พี่หยิบปุ๋ยมะพร้าวให้หน่อย นู่นปุ๋ยมะพร้าว นู่นต้นนู่น
ถุงใหม่ใช่ไหม
ใช่
เออสวยดีเหมือนกันเนาะ
ตั้งหน่อยตั้งหน่อย
พี่หนูอยากดูรากที่เวลายกแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
โอ๊ย ไม่ นู่นเดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่ได้ สักต้นเลยอย่าเพิ่งดู ไม่สวย นี่นี่นี่ เห็นไหม นี่นี่นี่ นี่มันเริ่มจะมีขึ้นมาแล้วนี่ นี่นี่ นี่เห็นไหมนี่รากใหญ่เรา รากใหญ่เราก็
อ๋อ
นี่นี่
ที่เราต้องการคือรากใหญ่มันใช่ไหม
เชือกถูกต้อง
เล็กๆคือรากฝอย
รากฝอย
เราไม่ต้องการ
เราไม่ต้องการเท่าไหร่
ต้องตัดทิ้งไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราตัดทิ้งที่หลังตอนนี้มันเลี้ยงต้นก่อน
ตัดทิ้งหรือตัดทิ้ง
ทิ้ง
ทิ้ง อันนี้คือภาษาปัตตานีนะคะ
นี่ เราเริ่มจะเห็นแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 
ว้าว กว่าจะยกรากขึ้นมาได้รากมันจะสูงนี่ต้องใช้ระยะเวลาประมาณกี่
โอ้ย เรื่อยๆเราทำเรื่อยๆเราอย่ารีบ ทำอะไรรีบไม่ดี จะเริ่มเห็นแล้ว มันเกาะโอ้พลาด แต่เริ่มต้นอ่ะ
พลาดคือ
ไปใช้ขุย กาบมะพร้าวไม่ใช่ขุยมะพร้าวไง ก็เลยมันเขี่ยยากอ่ะมันเกาะรากมันจะเกาะ
มันยังไงอ่ะ อ๋อ เป็นมะพร้าวสับว่างั้น
ใช่เป็นมะพร้าวสับ
ไม่ใช่ขุยมะพร้าว มันจะเป็นแผ่นๆนะคะ
ใช่ รากมันเลยเกาะเราเลยเขี่ยยากเนี่ย
ไหนขอดูหน่อยมันจะเป็นแผ่นๆแบบนี้
นี่ไง เขี่ยยากหน่อย
มันก็เลยจะเขี่ยยากแต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าว มันจะหลุดออกมา
นี่มันออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
นี่แหละก็คือจะทำให้แกะรากยากนิดนึงฉะนั้นขอให้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ ปุ๋ยที่ใช้กับพวกบอนไซนี่ต้องใช้ปุ๋ยประเภทอะไรบ้างอะพี่หนู
ก็ปุ๋ย บำรุงลำต้นปุ๋ยอะไร ทั่วไปอ่ะ
อืม
คอสโมโคสก็ใช้ได้นะ นุ่นปุ๋ยในกระถางอ่ะ ในกระถางเล็กไปดูไป
เม็ดสีอะไร
อย่าไป ยี่ห้อปุ๋ยเขาอีกแมว <laughs> นี่ปุ๋ย
<laughs> ขายสินค้าให้เขาหน่อยนะ
อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์
อ๋อปุ๋ยอินทรีย์
หมักเอง
ปุ๋ยอินทรีย์นี่หมักเองใช่ปะ
ใช่ นี่
เอ๊ะ เราต้องไปศึกษา
หมักเอง ตายไม่ตายเดี๋ยวรู้กัน
จะตายไหมเนี่ย
<laughs> น่าจะไม่ตายนะ ผ่านมาไม่เคยตายนะ
8 นาทีผ่านไป ถ้าคนใจไม่เย็นนี่ทำไม่ได้นะเนี่ย หรือว่าใจไม่รัก เพราะเป็นการเขี่ยดินออกจากรากต้นไม้ ต้องออกให้หมดเลยเหรอ
ถูกต้อง อันนี้ตอนแรกกะว่าจะไม่ออกออกให้หมดนี่จะให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้ ก็เลยต้องเอาออกให้หมด
ล้างราก
ความจริงมันต้องมีกรรไกรตัดกิ่งมาแต่งรากแต่งอะไรแต่นี่กรรไกรมันอยู่ในรถไงก็เลยนี่ เอา อย่างนี้ไปก่อน
ถ้าล้างรากกับน้ำเลยไม่ดีกว่าเหรอ
นะ รากมันจำเป็นเราให้มันขาดมากเดี๋ยวมันงอกใหม่
อ๋อ
กลัวอย่าไปคิดแทนมัน เดี๋ยวมันหวีวะ แมงบี เอ๊ตัวนี้มันร้ายแมงบีตัวนี้ เอาละ
อันนี้เขี่ยดินเกือบออกจะทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นการตัดรากออกมัน
ความจริงมันต้องใช้
ตัดทำไมอ่ะ
กรรไกรตัดกิ่ง
ตัดทำไม
ก็มันเยอะเกิน เราก็ต้องตัดออก แล้วก็เบออก เบออก จัดตรงใหม่จัดตรงรากใหม่ ให้เบเยอะที่สุดอุ้ยแมงวีนะ เดี๋ยวมันก็รากนี่มันก็จะโต ใส่ขุยมะพร้าวทับลงไป
ใส่ขุยมะพร้าวทับลงไปนะคะ ทำไมต้องเป็นขุยมะพร้าวทับลงไปอ่ะ
คราวหน้าเราจะทำงานง่าย
โอ้ ใส่ไปชั้นหนึ่งก่อน
อัดไว้
ทับไว้
โรยดินนิดหน่อย
ต่อไปก็โรยดิน
เอาดินมาโรยนิดหน่อย
เยอะไหม
เติมไป
ไม่เยอะ
โปะหน้าหน่อย
โปะหน้าหน่อยนึง
อันนี้แน่น
อัดให้แน่นเลยเหรอ
ใช่
ต้องแน่นเหรอ
ต้องแน่น
ทำไมต้องแน่น
เดี๋ยวมันจะโยก
อ๋อ
ไปก็
ทำอะไรต่อ
ค้ำ
ค้ำ ค้ำเพื่อให้ต้นมันตรง
ลง
ก็ไม่ต้องปักให้มันใกล้ต้นมาก ใช่ปะ
ใช่ ใช่ เชือกฟางเราอยู่ไหนวะเมื่อกี้
เชือกฟาง Where are you?
นั่นน่ะ มา
อันนี้คือเชือกฟาง
เอามา โยง
ยุง มัดที่ต้น
แค่นี้ มัดให้ต้นมันคลอน ก็จะอยู่หมัด
มัดกี่
เรา
อัน
เนี่ยอันเดียวเดี๋ยวอยู่ ปุ๊บ ติดเรียบร้อย รดน้ำ
แค่นี้ก็รดน้ำ
แค่นี้แล้วก็เราก็รดน้ำจบ
พี่หนูอยากดูต้นที่มันยกรากแล้วอะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ขอดูหน่อย
อันนี้น่าจะต้องใช้น้ำเขี่ยใช้น้ำฉีด มันต้องใช้น้ำนะ
นี่นะคะ
คิดว่าต้องใช้น้ำฉีดอันเนี้ย เดี๋ยวต่อไปเราต้องยกอีก หรือจะยกเลยเออไม่ได้ไม่ได้เพิ่งดัดไปไม่นาน
ต้องพักต้นมันก่อนใช่ปะ
ต้นก่อน
นี่คือรากที่มันยกขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ต้นแรกมาเลยปะ
ใช่ใช่
อันนี้ต้นแรกที่ได้มานะคะ อันนี้ประมาณกี่เดือนได้
โอ้ประมาณ7 เดือนนะ5-6 เดือน7 เดือนเนี่ย จำไม่ได้เหมือนกันน้องก็ปลูกกี่เดือน
ว้าว เลี้ยงไปเรื่อยๆ
เลี้ยงไปเรื่อยๆ มันก็จะ พลาดจำหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร อย่าไปคิดแทนมันเดี๋ยวมันประสานเองได้
โอเคนะคะนี่คือการ ยกรากต้นไม้